บีมสรุปเด็กผู้หญิงคนนี้ใครเนี่ย
เฮ้ยเขาไม่ใช่เด็กเลยนะเว้ยเขาแค่ห่างกับเราไม่กี่ปีเอง เดี๋ยวแป๊บนึง
เออก็ยังเด็กอยู่ปะวะ
จอดตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเล่าให้หมดเลยอ่ะ ลงซะ
โอเค
อ่ะก้าวจะได้รู้จักนะคือคนนี้เนี่ย
อ่ะ
เขาชื่อออมสินเขามาจากหน่วยไอรอนไทม์
อ่า
เป็นสายสืบเหมือนพวกเรานี่แหละแต่ทางหน่วยเขาอะส่งมาให้เราแบบว่ามาร่วมงานกันด้วยแค่นั้นแหละ
โอ้ แล้วสรุปงานวันนี้คืออะไร
ก็งานวันนี้ก็คือว่ามีคนเนี่ยค้าปืนเถื่อนกันตรงหมู่บ้านแห่งนี้แต่ไม่รู้ว่าที่ไหนก็เลยว่าจะค่อยๆเจาะไอพีไปเรื่อยๆถ้าเจอเราก็ค่อยไปจับกลุ่มแค่นั้นวันนี้ไม่มีอะไรมากเลยภารกิจวันเนี้ย
อ๋อโอเค
แต่ออมสินพูดบ้างก็ได้นะ เงียบเงียบไปก็ไม่ดี
ค่ะ
นั่นแหละงั้น
ไม่เป็นไรพวกพี่ไม่กัดพวกพี่ฉีดยาแล้ว
โอ้แต่เอาง่าย reload กระสุนไว้ก่อนแล้วส่วนกล้องมีใครแบบว่าไม่ได้ติดใครไหมโอเคออมสินพี่ติดแล้ว ก้าวติดแล้วคนอีกคนนึงไม่มีโอเคมาพร้อมไหมส่วนวออันนี้ใช้วอได้นะเวลาเราจะแยกอะไรกันแต่
พร้อม อ่า
แผนประมาณนั้นแหละจะแยกกันอะไรยังไงบอกได้เลยหรือจะไปตรงไหนก่อน
อ่า
เพราะว่าแถวนี้ไม่น่า
ไป เดี๋ยวฉันไปดูสังเกตบนหลังคาก็ได้
โอเคได้งั้นออมสินไปกับพี่ก็ได้ไป ทางนี้
พี่
เริ่ม
มีอะไรวอมาด้วย
โอเค
ทางนี้ไม่น่ามีเลย แต่ทำไมหมู่บ้านมันเงียบๆวะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ดีม
ว่าไง
สรุปไอ้มันอยู่ตรงไหนนะ ยังไม่รู้ใช่ไหม
ไม่ ยังไม่รู้เลยตอนนี้กำลังตามหาอยู่อ่ะ
โอเค
เนี่ยกำลังเจาะไอพีเรื่อยๆอยู่เนี่ย ออมสิน
ว่าไงพี่
ตามพี่มาเลยตามพี่มาเลย โอ้โหตอนนี้สัญญาณในก้าวไม่ดีเลย เฮ้ยเดี๋ยว ออมสินเหมือนพี่เหมือน พี่ไม่แน่ใจว่ะ จะถอยไปก่อนดีกว่าออมสินอยู่ไหนเนี่ยออมสิน ชิบหายแล้ว
หนูค้าง
เก้า
ว่า
ออมสินหายตัวไปไหนแล้วไม่รู้
ความจริงก็อยู่แถวนี้แหละแต่ประเด็นคือเหมือนจะเจอแล้ว
ใช่เหมือนกันมันมึงตอนนี้มึงอยู่ไหนเนี่ย
บนหลังคา
หลังคาไหนวะ ตรงไหนอะ
อ่า ตรงท่าเรือ
ท่าเรือ
สะพานตรงท่าเรืออยู่แถวๆนั้นแหละ
คือกูเจอผู้ต้องสงสัยตรงท่าเรือแต่ไอพีมันไม่เห็นเจาะให้เลยอะ
มีผู้ต้องสงสัยอยู่บนเรือสองคน
ตอนนี้แป๊บนึงนะ เนี่ยเหมือนเห็นแล้วแต่ ตอนนี้กูหามึงอยู่เนี่ย
กูอยู่บนหลังคา
อ่ะมึงเห็นกูไหมมึงเห็นกูไหมอ่ะกูกระโดดแล้วเนี่ยอยู่ไหน
เดี๋ยว
เฮ้ย อยู่ข้างบนเดี๋ยวกู
หัวมึงอะ
เจเดี๋ยวกูขึ้นไป ออมสินเป็นเอ้า บ้านล้าง มึงขึ้นไปยังไงวะนั่น
บ้านมันไม่มีอะไรเลย
เอาไงดี จะรอออมสินไหมหรือยังไง
รอก่อนก็ได้รอก่อนก็ได้
ออมสินน่าจะไปตรวจฝั่งนู้นคือไม่แน่ผู้ต้องสงสัยอาจจะไม่ใช่คนสองคนนี้ก็ได้นะเว้ย หรือว่าออมสิน น่าจะไปดูฝั่งนู้นแหละเดี๋ยวรอออมสินก่อนแล้วกัน สัญญาณไม่ค่อยดีด้วย สัญญาณหายแล้วด้วยโอ้โห
เหมือนมันเฮ้ยมันถือปืนว่ะ
รอ
ใช่มันถือปืน
มันค้าปืนเถื่อนแล้วแต่ไม่แต่ตอนนี้รอออมสินก่อนดีกว่าเรายังไม่ชัวร์เพราะออมสินเนี่ยคือเขาบอกว่าออมสินเขาเป็นคนทำงานดีมาก
โอเค
รอดีกว่า
โอเคโอเค
ตอนนี้อยู่หลังแตงโม พอสอดส่องได้อยู่ แอบดูได้อยู่ กำลังค้าปืนเถื่อนกัน ชัดเลยใช่แน่นอนเดี๋ยวเราออมสินมาก่อน ฮัลโหลออมสิน
ฮัลโหลพี่ว่าไง
อยู่ตอนนี้ออมสินอยู่ไหนอะ
อยู่อีกฝั่งพี่
อยู่ฝั่งไหนนะ
อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ออมสินเห็น มันจะมีคนสองคนน่ะ
อ่าเห็นพี่
ตอนนี้ออมสินอยู่ตรงไหนออมสินโผล่มาได้ไหมให้พี่เห็นหน่อยได้ไหม
กำลังพี่
ตอนนี้น่าจะยังไม่ได้เพราะว่ามันกำลังตรวจเช็คเขาเรียกว่าอะไรนะรอบๆเรืออยู่
โอเค เราใจเย็นๆก่อนก็ได้ตอนนี้เราอย่างน้อยเราก็รู้แล้วเราได้ตัวแล้วเพราะเรือมันยังไม่ออกแน่นอนมันต้องรอไอ้เรือข้างหน้าออกก่อน
น่าจะใช่
เอาไงดีแผนของเรา คือเท่าที่คิดได้นะ กะจะให้ออมสินเนี่ยเขาแบบว่าถอดชุดเกราะถอดอะไรทุกอย่างไปแล้วทำมันแบบไปสอดแนมก่อนอะ มึงว่าไงวะก้าว
น่าจะ มีคนอยู่แถวๆนั้นแล้วแหละ
ก็ไม่รอดหรอกหรือว่าเรา
นะ
จะเข้าไปบุกทีเดียวเลยวะ แต่เราอย่าลืมเราไม่ใช่ตำรวจนะเว้ยเราเป็นแค่สายสืบ เฮ้ยมันหายไปไหนแล้วอะ
มันยังอยู่มันยังอยู่
โอเค
น่าจะเป็นตรวจของนั่นมันน่าจะมีของด้านล่าง เพราะว่าเห็นมันขึ้นลง
ของด้านล่างกูว่าน่าจะมีคลังที่มันเก็บเอาไว้ตามที่ผู้บัญชาบอกแหละ
หลายรอบ
ผู้บังคับบัญชาเนี่ย
น่าจะใช่
ตอนนี้ออมสินอยู่ไหนพี่กำลังเดินไปหานะ ออมสินอยู่ไหนวะ ก้าวตอนนี้กูเข้า
เฮ้ย
ใกล้ตัวมาก
บีมอาจจะไม่มีเวลามากนะ เพราะว่าเรือ
ทำไมอ่ะ ใกล้มันมากเลยอะตอนเนี้ย ออมสินทำอะไรวะ ไม่รู้ที่รู้ๆเอาไงดีวะเก้า จะบุกเลยไหม เปิดฉากเลยไหมเอางี้มึงลงมาข้างล่างก่อนดีกว่ามา มึงลงมาหากูก่อนมึงมาหากูก่อน
ได้
โอเค ไหนวะ อยู่ไหนอะ
มึงอยู่ไหน
อยู่ตรงรถใช่ไหมรอนั้นกำลังไป
อยู่
เฮ้ยโอ้โหชีสกูมาไม่ทัน เฮ้ย
จบแล้ว
นี่โอเค
เจอแล้ว
มา บุกเลยไหมคือไม่ต้องรอออมสินแล้วก็ได้
แป๊บนึง
ออมสินเขาอาจจะมีแผนของเขาอยู่
บอก กูขอใส่ชุดก่อน
โอเค reload ได้พร้อมเลย
ตอนแรกก็ไม่นึกว่าจะมาบุกนะจะมาสอดแนมเฉยๆแต่ว่า
มันถึงเวลาแล้ว ออมสินไม่รู้ไปไหนเนี่ย พร้อมยัง ไป
โอเค มา
นี่พอรู้จุดแล้ว
ไอ้บอยขอยืมปืนหน่อยแล้วกันนะ
เอาปืนในบอยมาเหรอ
ออมสินอยู่ไหม แบบออมสินอยู่ไหม
ว่าไงพี่
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้ตรวจตารอบๆไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยว
การตัวบอสเนี่ยแหละ เอางี้ก้าวคิดแผนอะไรออกแล้วแบบแผนที่แบบจับได้แน่นอนแต่เราก็ต้องอาจจะบาดเจ็บหน่อย คืองี้
ได้
เดี๋ยวมึงรอมึงเห็นตรงแร่นั่นไหมแร่นั่นน่ะ
อ่า
แร่ข้างหน้าน่ะไปแอบตรงนั้นก่อน
ได้สีฟ้าใช่ไหม
ลาพิษอ่ะเดี๋ยวไปแอบตรงนั้นก่อน
อ่า
แล้วเดี๋ยวพอกูลั่นไกลเมื่อไหร่ปุ๊บมึงค่อยบุกยิงเลยโอเคไหม
ได้
ก็คือถ้าเกิดกูลั่นไกลปุ๊บแล้วถ้าเกิดมันไม่มีการสวนกลับอ่ะโอเคเราเข้าไปจับได้แบบสบายเลยแต่ถ้าเกิดมันสวนกลับลั่นไกลกลับมาเนี่ย นั่นแหละเปิดฉากยิงเลยโอเคนะ
รับทราบ
โอเคกูกำลังไป ตอนนี้กำลังขึ้นไปแล้ว จำนะเก้า หยุดอย่าขยับ
เอ้ย อุ๊ย ชิบหายเลยปืนเข้ามาดิ
เฮ้ยมันยิงสวนวิ่งยิงสวน
เอ้ยมึงใครวะ
เอาให้ไหวเอาให้ไหวเอาให้ไหว
เฮ้ยมาได้ไง
เฮ้ยพวกมึงใครเนี่ย
เฮ้ย
เฉย
เฮ้ย
ระวังไอ้ปืนคนนี้แม่ง หายแล้ว
เฮ้ย
เอ๊ะอะไรวะ
ขาปืนเถื่อนกันเหรอเว้ย
แล้วไงวะอะ
ยอมซะดีๆเถอะ
เดี๋ยวว่าฉันจะยอมได้ง่ายๆอะไรกันเหรอฮะธุรกิจฉันมันยังอีกไกลยังไม่จบแค่นี้เหรอฮะ
โอ้
มีแค่นี้กันเหรอ
เก้า เก้าไหวไหม
ฮะ ไหว
อื
เป็นตำรวจได้แค่นี้กันเหรอฮะ
ไม่ใช่ตำรวจ สายสืบเว้ยโธ่
ชิบหายแล้วปืนกระสุนหมดแล้วว่ะ
ใช่
เชียไงเดี๋ยววะ
ยอมแพ้ซะเดี๋ยวนี้ยอมแพ้ซะเดี๋ยวนี้
เชีย
ถ้าไม่ยอมเนี่ยหน่วยสวัสดิ์มาฆ่าพวกเองไม่รู้นะเว้ย ยอมดีๆหรือเปล่าหรือจะยอมตายก็เลือกเอาละกันถ้ายอมตายก็หน่วยสวัสดิ์ก็มานะช่วยไม่ได้ หน่วยสวัสดิ์ยิงอย่างเดียวนะบอกเลย เลือกเอา เลือกเอา
น้อย
เลือกเอา
เออยอมแล้ว ยอมแล้ว
ไหนเปิดให้ดูที่มีคลังปืนเถื่อนอะไรอีกไหม พาไปดูหน่อย
ทางนี้ทางนี้
ไม่ต้องทางนี้ก็ได้นี่
โอ้ ได้ดิ
รีบ ลงมาลงมา
โอ้โห
โอ้โห
นี่ขายกันได้เท่าไหร่เนี่ยลงมาคุยหน่อยดิ ขายกันได้เท่าไหร่เนี่ย
รีบรีบ
อะไร
กองกลางกองกลาง
ขายกันได้ เก้าเราเลิกเป็นสายสืบดีไหมค้าปืนเถื่อนด้วยกันเลยป่ะเอาไหม
ก็ เชี่ยโอ้ย
เฮ้ยไม่ได้ลืมบท <laughs> นายต้องติดคุกนะเพราะว่ามันมีการค้าปืนเถื่อนลูกซองก็มีโอ้ มันมีของดีๆทั้งนั้นเลยที่พวกเราไม่มีเนี่ย นี่กูยังใช้ Desert อยู่เลยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ไม่สนใจเรื่องธุรกิจหน่อยเหรอพวกเออ
นาย
มันขายได้ราคาดีเลยนะ
นั่น
ก็อยากร่วมอยู่นะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะนายไปเอาปืนพวกนี้มาจากไหน
ใช่
แน่นอนว่าต้องจากต่างประเทศอยู่แล้วของดีเลยนะ
ว่าได้ภารกิจใหม่แล้วแหละ
นายสนใจไหมล่ะ
ไม่สนเว้ยพูดเล่นไป
ของบริสุทธิ์มันได้เงินน้อยอ่ะ
โอ้ยมันก็เลือกกันได้ไหมล่ะปะโถ
ไม่นะ นายก็ต้องเข้าใจดิว่าของต่างประเทศมันดีแค่ไหนอะนะ
วัยรุ่นใจร้อน
แต่มันหนีภาษีมาไงเข้าใจไหมมันผิดกฎหมาย
ใจร้อน
คือการลงทุนไง ทุกอย่างมันต้องเสี่ยงเว้ย
ขึ้นมาเถอะ